สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่องไอรีนเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะพามาตีบอสละกันนะครับ ก็คือได้ถังเฉินมามันก็ต้องวัด damage หน่อยใช่ไหมครับ ผมใช้เป็นทีมนี้เลยนะ เพราะว่าทีมอื่นแบบใช้หูเลน่าอะไรแบบนี้ผมว่ามันคะแนนได้น้อยกว่าทีมนี้ผมเนาะเพราะว่าการอัดตัวละครหรือวงแหวนต่างๆ มันยังไม่เหมือนกันนะครับ ผมเลยใช้เป็นทีมนี้เนาะก็สำหรับทีมนี้นะครับ ผมจะมาตีที่จะเกิดก็เป็นสายปีกนะครับ ผมจะมาตีสายปีกให้ดูแล้วกัน สายปีกผมเคยทำคะแนนกับสายเนี้ย ได้มากสุดเลยนะครับ คือประมาณ 8,000 ล้าน 9,000 ล้านนะครับ มาดูรอบนี้กันเนาะว่าผมจะทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับ คือเมื่อก่อนที่ถังเฉินยังไม่เข้านะครับ ก็ผมจะทำคะแนนได้ประมาณนะครับ 8,000 ล้าน 9,000 ล้าน ไม่เคยถึงหมื่นล้านเลยเนาะมาดูรอบนี้นะครับ ว่าจะถึงหรือเปล่าเนาะสำหรับตัวถังเฉินนะครับ แต่ว่าของก็พอมีพอเล่นได้นะครับ มาเริ่มเกมมาเราเรียงตำแหน่งตามนี้นะครับ หรือจะยังไงก็ได้เนาะเพราะว่ามันจุดหลักอยู่ที่ถังเฉินแล้ว แล้วถังเฉินมันจะไปตีหนึ่งทีนะครับ ไปดูว่าถังเฉินเนี่ยมันจะตีตัวไหนเนาะถังเฉินมันตีตัวซ้ายไปนะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัวซ้ายเนาะสำหรับการ จัดเรียง skill นะครับ ผมจะจัดไว้ตามนี้เลยเห็นด้านล่างผมไหมนี่แหละนะครับ ผมจะจัดประมาณนี้ให้ถังเฉินเนี่ยใช้ skill วงแหวนที่ 4 ไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเปลี่ยนไปใช้เข็มเนาะมันจะมีขึ้นที่บอสอยู่นะครับว่า ตอนนี้มันสะสมได้กี่ stack นะครับ ก็คือตอนนี้มันสะสมได้นะครับ คือ 4 stack เนาะจนกว่า stack มันจะหมดนะครับ แล้วมันจะระเบิด damage ออกมาเนาะซึ่งตอนที่มันระเบิด damage ออกมาเนี่ยจะแบบแรงมากเลยนะครับสำหรับการระเบิด damage ของมันเนาะ เราก็ใช้เร่ง turn ไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าใครไม่ตายนะครับ ก็ให้เอาวงแหวนที่เพิ่มพลังวิญญาณมาเนาะเจียงจูนะครับ ไอที่วงแหวนที่ตีธรรมดาแล้วเพิ่มพลังวิญญาณนะครับ เกตวิญญาณอ่ะให้ใช้เป็นอันนั้นนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาเป็นหมื่นล้านแล้วเห็นไหมครับ คือเกะขนาดยังไม่ครบเนาะแต่ไปดูตอนที่สะสมครบ4นะครับ ว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ เนี่ยมานาศูนย์เราปล่อย auto skill อะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไปใช้เป็นหูเลน่าดูเนาะแบบแทนมานาศูนย์นะครับ ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าเนาะ เนี่ยเรายิงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ 17,000 ล้านแล้วนะครับ ก็คือแบบเด้งขึ้นมาแบบหลายเลยนะครับ มาดูกันว่า จาก 17,000 ล้านเนี่ยมันจะไปเท่าไหร่เนาะ
正在翱翔。
ตอนนี้ผมติด stun อยู่นะครับ ติด stun อยู่
回应我
เราก็เร่ง turn ยิงไปเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ มาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่เนาะ ต้องรอให้พ้น turn บอสก่อนนะ มันถึงจะนับนะครับ บึ้มโหจาก 20,000 ล้านไปเป็น 43,000 ล้านเลยนะครับ แบบแรงมากๆ ก็ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ บางคนทีมมันไม่เหมือนกันนะครับ ทีมที่จะใช้ตี มันไม่เหมือนกันนะสำหรับผมใช้ทีมนี้น่าจะตีแรงสุดแล้วแหละ มานาสูนเอามา buff damage ได้นะครับ ส่วนถังซานอาวุธลับนี่ให้ยิงลูกปลายไปอย่างเดียวเลย ไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลยนะครับ ให้ยิงไปเนาะ เนี่ยครับ พอตาอสูรมันครบแล้วใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนไปใช้ตาอสูรแล้วตีใหม่นะครับ แล้วก็เริ่มไปเปลี่ยนเป็นเข็มเหมือนเดิม แล้วเจี้ยงจูก็คือแบบ buff อะไรทุกอย่างให้ถังเฉินหมดเลยเนาะ มันจะได้สะสมคะแนนไว้เยอะๆนะครับ คือตอนนี้ก็มากกว่าเกือบหลายเท่าตัวแล้วอ่ะ 5-6 เท่าตัวเลยนะครับ ปกติตีตัวนี้ก็จะไม่เคยเกิน10,000 ล้านนะครับ แต่ตอนนี้มันเกินมาแล้วเนาะ ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ คือแบบมันขึ้นดาวแดงแล้วด้วยไง มันเลยรูแรงนะครับ แต่สำหรับคนที่ยัง4ดาวเหลืองอะไรแบบเนี้ย ก็ลองเล่นดูนะครับ เผื่อมันจะแรงกว่าทีมเก่าเนาะ เพราะว่าทีมเก่าที่ผมใช้มันก็ตกอยู่ที่ประมาณไม่น่าจะเกิน10,000 ล้านหรือ10,000 ล้านนี่แหละนะครับ การตีคะแนนตัวเนี้ย 8,000 ล้าน 9,000 ล้าน 10,000 ล้านนะครับ แต่ตอนนี้ผมสามารถตีได้แบบโหไป 50,000 ล้านแล้วเนาะ ถือว่าพัฒนาตัวเองขึ้นมาหลายเท่าเลยนะครับ แบบการตีกระดูกเนาะ นี่นะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆเนาะ เราปล่อยเซตไว้แล้วนะครับ เราดูแค่ตาอสูร ตาอสูรมันครบแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนไปใช้ skill วิญญาณที่4เหมือนเดิม ตีไปธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปกดเป็นอาวุธลับ นะครับ ให้ยิงเข็มต่อ คือทุกๆ4 stack นะครับ ที่มันหายไปแล้ว เราก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ คือมันจะเปลี่ยนแค่ตัวถังเฉินตัวเดียวเลยในการตีนะครับ ก็ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มันจะมีบอสวันเสาร์มานะครับ ผมจะไปวัด damage กับบอสตัวนู้นด้วยเนาะ แล้วส่วนช่วงเช้าเนี่ย ช่วงบ่ายนะครับ ผมจะตีเป็นตัว ไม่ลิงก็ เอ้ย ไม่มังกรก็อาจจะเป็นเต่านะครับ ผมเลือกอยู่แค่นี้เนาะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ย แค่ตอนเย็นนะครับ ผมจะไปตีลิง นะ เพราะว่าผมชอบไปหลายๆตัวนะครับ ไปวัด damage ดูว่ามันจะทำได้ประมาณเท่าไหร่เนาะ ก็ ไปนะครับ เราตีไปเรื่อยๆ ตอนนี้ ตีไปนะครับ ดูตาสัญลักษณ์ด้วยนะครับ ว่ามันจะครบหรือยัง ถ้ามันครบแล้วนะครับ เราเตรียมไปใช้ skill ที่4เหมือนเดิมเนี่ย มันครบแล้วนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนไปใช้ skill ที่4เหมือนเดิมเนาะ มันอาจจะได้อีกทีนึง หรือว่าอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับ แต่ดูจากเลือดบอสแล้วมันน่าจะไม่ครบ4 stack นะครับ เพราะว่าบอสมันจะตายแล้วเนาะ นี่เราก็เร่ง turn ไปยิ่งเหมือนเดิมนะครับ คือแบบเกือบหมื่นล้าน เกือบแสนล้านแล้วนะครับ แบบโห พัฒนาตัวเองมากกว่า มันพูดตรงๆเลยครับ ผมเหมือนผมตีกระดูก พัฒนามาเพิ่มมาประมาณ6เป็น10เท่านะครับ เรื่องของการตีกระดูกเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะ สำหรับตัวถังเฉินนะครับ เพราะว่าผมชอบตัวนี้เนาะ ถึงมันจะไม่เก่งในภายภาคหน้า แต่ผมก็จะทำไว้นะครับ คือเก็บไว้ในคลังก็ได้ เอาไว้ดูเล่น ถ้ามันเล่นไม่ได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็โอ้ย เห็นไหมว่าผมได้แสนล้านเลยนะครับ เนี่ยจัดทีมประมาณนี้ก็ถือว่าได้เยอะเนาะสำหรับผมนะครับ ผมเลือกจัดทีมเป็นประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าทีมอื่นก็ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับ ผมว่าทีมเนี้ยดูแบบดีสุดแล้วอ่ะ เนี่ยตีกระดูกได้เป็นแสนล้านนะครับ สำหรับทีมนี้ที่ผมเล่นนะครับ เราดูของที่ตกดิ คือแบบ5รอบเกลือหมดเลยนะครับ คือไม่ได้ เลยอ่ะ ก็ ยอมรับสภาพ ความเป็นจริงไปนะครับ นี่ครับสำหรับตัวถังเฉินเนาะผมก็พลังเท่านี้นะครับ แล้วก็ไปดูกันที่2ดาวแดงเนาะถังเฉินแล้วก็ไปดูกันที่การจัดทีมนะครับ แต่ละอย่างเนาะ ก็ สำหรับตัวถังเฉินเลยผมใส่เป็นด้วงนะครับ แล้วก็เป็นนก3วงเนาะนี่ตามนี้เลยนะครับสำหรับ skill เนาะแล้วก็ skill วงแหวนที่5นะครับ ผมยังไม่เลเวล60นะยังไม่สามารถเปิดวงแหวนที่6ได้เดี๋ยวผมเปิดได้เมื่อไหร่ก็น่าจะแรงขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มาที่เจียงจูนะครับ เจียงจูก็จะใส่เป็นประมาณนี้นะครับ ดอกไม้หมดเลยเนาะ แล้วก็ตัว Twin Tail นะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ หัวอู่ก็จะเป็น buff damage ทั้งหมดเนาะ แล้วก็มานาศูนย์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ไปจัดลองเล่นดูกันได้นะครับ แต่ละทีมมันไม่เหมือนกันเนาะ บางทีเราจัดเหมือนกันนะครับ แต่ damage ที่ได้ออกมามันก็ไม่เหมือนกันเนาะ